ดี พี จ้า อ้าว มาถอดถอดถอดนะคะ ดึงออกมาค่ะ วีโก้ปี ศูนย์ห้า ถึง ศูนย์เก้า ละกันนะคะ แอดมือหมุนแบบนี้นะคะ ขันน็อตออกมาค่ะ น็อตเกลียวปล่อยนะคะ เสร็จแล้วซ้ายขวาดึงออกมาค่ะ เป็นปุ่มปรับแอร์ปรับพัดลมนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการถอดหน้ากากออกมานะคะ คันนี้เขาจะมาเปลี่ยน เก้า นิ้วกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ปลั๊กไฟขอทางถอดออกมาค่ะ เราจะใช้หน้ากากปลั๊กตรงพร้อมจอ เก้า นิ้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ส่วนจอนะคะ จะเป็นบล็อกเบอร์สิบนะคะ ทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ขันขันขันนะคะ ขันออกมา ดึงออกมา ปลั๊กเอาออกมาจ้า อ่า ปลั๊กไฟปลั๊กลำโพงนะคะ เอาออกมาแล้วเราก็จะมีปลั๊กแปลงสวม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 นะคะ นี่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ปลั๊กแปลงกันค่ะ สวมเลยนะคะ เสา จี พี เอส ยัดยัดยัดนะคะ สาย ยู เอส บี เอาใส่ลงไปนะคะ นะ จับจอใส่หน้ากากนะคะ เอาจอมาใส่ปลั๊ก มาแบบนี้ อ้าว เก็บงานค่ะ ขันลงไปนะคะ เพื่อยึดหน้ากากนะคะ สวมปุ่มปรับแอร์ ปรับพัดลมนะคะ เดี๋ยวปรับไม่ได้นะ สวมลงไปนะคะ แต่ละรุ่นจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะ รุ่นแชมป์กับรุ่นตัวปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะ เพราะฉะนั้นถ้าจะสั่งของแจ้งแม่ค้าก่อนนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับจอขนาด เก้า นิ้วหน้ากากเป็นสีดำเงานะคะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ติดตามได้ที่ร้าน ดี พี ประดับยนต์หรือโทรมาหาเราได้ทักไลน์มาได้นะคะ ท่านใดอยากดูรีวิวเข้าไปดูหน้าเพจ ดี พี ประดับยนต์จ้า สวัสดีค่ะ